มึงจะเอาไงกับกูวะฮะ ง่วงใช่ไหม
ภาพที่มึงสาดกาแฟใส่ไอ้เต้มันกระจายไปทั่วแล้ว คนเขาสาปส่งมึงทั่วประเทศ
กูไม่ชอบฟอนต์นี้
มีทางเดียวที่มึงจะกลับมาได้คือมึงต้องทำรายการ งั้นเดี๋ยวกูจะให้มึงเจอกับโปรดิวเซอร์ที่ทำรายการใหม่ให้มึง
ใคร
อ่ะเข้ามา
มึงกับกู น่าสนุกดีมึงว่าไหม
ผมต้องทำงานกับมันนะผมลาออกดีกว่า
ถ้ากูเป็นมึงอ่ะกูจะรีบกลับขึ้นไปทำงาน
จะมาสัมภาษณ์อะไรล่ะคนจะขายของยืนขวางหน้าร้านอยู่ได้
เอ็งนักข่าวที่สาดกาแฟใส่คนใช่ไหม ฮะ ไป ไป ไปเลยไป
พ่อเมียมึงอยู่ในงานกูถึงวุ่นวายแบบนี้
แมวของมึงดียังไง
แล้วของมึงมันดียังไงวะมันข้อมูลมันจริงจังเกินไป
มึงจะคิดยังไงก็เรื่องของมึงนะแต่ถ้าไอเดียมึงไม่ดีกูไม่ปล่อยผ่านแน่
พูดได้บอกว่าวะ เฮ้ย กูถามมึงจริงอ่ะ มึงกลับมาทำไมวะ
ก็กูอยากให้รายการที่กูทำได้ขึ้นบิลบอร์ดอีกมั้ง และกูก็อยากให้เป็นมึงเท่านั้นด้วย
พี่ไม่รู้หรอกนะว่าเราสองคนน่ะเลิกกันเพราะอะไร แต่เท่าที่พี่เห็นน่ะเราสองคนน่ะตัดกันไม่ขาดหรอก
คานเก่าเป็นชาติแล้วจะไปจุดติดได้ไงวะ
กลับมาทำงานกับแฟนเก่าเนี่ยนะ
ถึงมันจะเป็นแฟนเก่า แต่มันก็เป็นแฟนเก่าที่ผมอยากกลับไปเริ่มต้นใหม่ด้วยมากที่สุด
สิ่งที่ฉันได้เจอวันนี้ดีกว่าที่ฉันกูจะทำให้ทุกคนเห็นเว้ย ว่าคนอย่างกูก็ซื้อใจทุกคนได้
พีมันก็อย่างนี้แหละลูกถ้ามันรักอะไรแล้วอ่ะมันไม่เปลี่ยนง่ายๆหรอก
พี่ทิ้งเฮียไปทำไมอ่ะ หนูแค่อยากรู้ว่าหนูต้องรู้สึกไงกับพี่อ่ะ
ไม่เจอนานเลยนะ ขอโทษนะที่พามาลำบาก
แต่ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรเนี่ย เราก็จบสวยตลอดไม่ใช่หรอ
ติดตามชมเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย The Ex Morning ทุกวันพฤหัสบดี เริ่มตอนแรก 22 พฤษภาคมนี้ เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25 รับชมย้อนหลังที่แรกได้ที่วิวเวลา 4 ทุ่มครึ่ง